มาทางนี้ลูก มาทางนี้ ฝั่งนี้ นี่แม่เอาใบงาทอดอะ ตักให้หมา ตักเลย ใช่ หนึ่งอัน นั่นไง โอเค เอฟ <gasps> เอ๊ไป สวย สวัสดีน้องเขากวาง เยี่ยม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  เห็นไหม อันยองไหนพูดสิคะ
อัน
อ่า อันยอง
เด็กแค่ร้อยเก้าสิบสี่บาท
อ่าน้องมายด์เมย์มาดู น้องมายด์เมย์มี เมนูอะไรบ้าง ไหนของเด็กอยู่ตรงไหนคะ
สามสามครับ
อายุ อ๋อ น้องมายด์เมย์สูงร้อยเท่าไหร่ลูก ร้อย ร้อยสิบเอ็ด นี่ หนึ่งร้อยหนึ่งถึงร้อยสามสิบ ร้อยเก้าสิบสี่บาท นี่ ร้อยเก้าสิบสี่บาท อ่า ไป ให้พี่เขาดู
น้องน่าจะเป็นราคาเด็กครับราคา
โอเค
เด็ก
ร้อยเท่าไหร่แล้วเนี่ย อ๋อ มีรองเท้าด้วย เป็นราคาเด็กนะ
ถ้าเป็นฝั่งนี้เอาฝั่งนี้
เอาฝั่งไหนป๊า เลือก
แล้วแต่เลยลูกเอาฝั่งไหนตรงนี้
อ่ะให้น้องมายด์เมย์เลือก อยากนั่ง อยากนั่งแบบนี้ไหม หรืออยากนั่งแบบโน้น
นั่งนี่เหรอสบายกว่า
อ่ะเขาอยากนั่งแบบนี้
นั่งริมนั่งไป
โอ้ลิ้นก็ไกลสิจากอาหารตรงโน้นนะ โอเค นั่งนี่ก็นั่งนี่
ทางเฟรนช์ฟราย
นี่ไง คิมบัก เฟรนช์ฟรายหาเฟรนช์ฟรายที่มีไหม
ไหนเฟรนช์ฟราย
ไก่ทอด
ไอมีเฟรนช์
ใบงาทอด เอาไหม มาไม่กินได้ อ่ะ เดี๋ยวมามิจะจิบใส่สิ รออะไร นี่ไก่ทอดไหม ไก่ทอด อันนั้นน่าจะเผ็ด อันนี้ อันนี้น่าจะไม่เผ็ด เดี๋ยวลองไป เอาวางวางลูก ไม่งั้นเดี๋ยวหก มาทางนี้ลูก มาทางนี้ ฝั่งนี้ นี่แม่เอาใบงาทอดอะ ตักให้หมา
อันนี้เหรอ
ตักเลย ใช่ หนึ่งอัน นั่นไง โอเค thank you ไป
แป๊บนึงเอาขยับหน่อย
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาแล้ว อ๋อ นั่นไง มันฝรั่งทอด เดี๋ยวมาตักให้นะ อันนี้ ไม่ต้องเอาเยอะหรอกเนาะ เดี๋ยวอิ่ม เพราะเราต้องกินอย่างอื่นด้วย
มันฝรั่งทอดเขียนเป็นไฟรายเหรอ
โอเคมันใช่ มันคือเฟรนช์ฟรายนั่นเอง
ขออีกหนึ่งชิ้น
ฮะ อีกหนึ่งเหรอลูก ได้เลยค่ะ อ่า น้องมายด์เมย์เทน้ำจิ้มนะ
อันนี้น้ำอะไร
หมาว่าอันนี้น่าจะเป็นซอส ซอสอะไร ฮะ มะเขือเทศ ถูกต้อง เอานี้ไปด้วยนะ เผื่อหนูกินนะ ไป มาถือให้ มา มาทางนี้
แม่ค้าขาดทุนไม่ใช่หรือเปล่าขาดทุนจริงๆหนึ่งร้อยบาทและเขามียี่สิบบาทลดตั้งแม่ค้าลดตั้งหนึ่งบาท
ทำไมอ่ะ เหรอ หนูลดให้เขาเหรอคะ หนูเลยขาดทุนเหรอลูกหรือยังไง
หนูขาดทุน
อ๋อ
แม่ค้าขาดทุนนะ
แล้วแล้ว
แต่แม่ค้าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าแม่ค้าใจดีแม่แต่ก่อนนะไม่มีคนซื้อเลย
อ่ะเหรอคะ
ตอนนี้ก็ไม่มีคนซื้อก็เลยต้องลดราคา
อ๋อ ก็เลยมีลูกค้าใช่ไหมคะ
ตอนนี้ลูกค้าเยอะมากแต่ก็ไม่ค่อยมีแล้ว
อ้าว ทำไมอ่ะลูก
เพราะว่าเด็กๆเขาไม่กินขนมแบบแบบเก่าๆกันแล้วเขากินกับใหม่ๆเขากินป๊อกกี้ไอศครีมอะไรอย่างนี้ไม่มีขาย
อ๋อ ร้านคุณปู่ไม่มีเหรอคะ <laughs>
ตอนนี้เป็นสีม่วงอ่ะ
เดี๋ยวนะ ร้านคุณปู่ไม่มีป๊อกกี้ไม่มีอะไรขายเลย เด็กๆเลยไม่มาซื้อเหรอลูก
ใช่ค่ะ
อื ม
แล้ว
สงสารแม่ค้าจัง เฝ้าร้านทั้งวันเลย ใช่ไหมคะ
หนูอ่ะตอนนี้หนูไม่ได้เปิดร้านเลยหนูบอกว่าโอ้ยไม่ได้ขายโยนทิ้งเลย
อืม โยนทิ้งไม่ได้สิลูก ขาดทุนหมดสิโยนทิ้งอ่ะ ใช่ไหมคะ ทำไงดีล่ะถึงจะขายได้อ่ะ เธอลดราคาไปแล้วด้วยใช่ไหม
หยุดก่อนก็คือเราทำเวลาเราทำบ้านของเล่นที่เล่นได้เราเอาสามารถเอาไปขายได้โรงสีอะไรเราสามารถเอาไปขายได้ให้เด็กๆที่ไม่มี
อ๋อ โอเค
กับตู้เล็กไงหนูไม่ชอบเข้าทางน้ำ
อะไรนะคะ
ประตูมันเล็ก
อ๋อ <laughs> บ้านมีกี่หลังแล้วเอาดีๆค่ะ บ้านอะมีกี่หลังแล้วลูก สองหลังเหรอคะ แล้วแล้วเข้าทางไหนลูก ประตูมีไหมคะ
มีประตูเล็กตืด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 ืตืดตืดเปิดเปิดบางทีก้นบางทีก้นติดด้วยนะ
อ ม <laughs> เหรอลูก ก้นติดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
บางทีอะไรก็ไม่รู้บางทีก็ติดบางทีก็
แล้วใครเป็นคนทำบ้านให้น้องไมเมคะ
อาวุธกับหนูนั่นแหละค่ะทำด้วยกัน
อืม เก่งจังเลยค่ะ
เพื่อจะเอาไปบริจาคได้แต่ตอนนี้ยังเล่นอยู่เวลาตอนที่เราไม่เล่นสามารถเอาไปบริจาค
อืม
แต่ไม่รู้ว่าเขาจะชอบหรือเปล่าแน่นอนว่าไม่ชอบแน่เลย
<laughs> ทำไมอะคะ
ต้องให้คุณครูค่ะ
ให้คุณปู่ขายกล่องก็ได้ใช่ไหมคะ ได้ไหมคะ
ขายของเล่นที่เราต้องทำไปให้ปู่แล้วปู่ขายได้
อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วค่ะ
แต่ปู่ไม่เอา
ทำไมปู่ไม่เอาอะลูก
เต็ม
เต็มร้านแล้วคุณปู่บอกงี้ใช่ไหม
โอ้โหขายยังขนมกินมันยัง
อืม
สองคนนี่แหละจ่ายค่ะหนูจ่ายค่ะ จ่ายคนเดียวเลย
แต่ไม่เอา
ป้าไม่เอาเธอกลับนะคะ
เดี๋ยวหกลูกดีๆลูก
ฮะ ฮะ
ป้าไม่เอาเธอกลับนะคะ เอาไงใครจะจ่ายคะ
สองคนนี่แหละจ่ายเลย มาจ่ายแบงค์ร้อยป๊าป๊าจ่ายแบงค์ร้อยหนูจ่ายสองคนนี้จ่ายแบงค์ร้อย
ไม่เมย์จ่ายได้ไหมคะ
หนูไม่มีตังค์
ทำไม
ไม่มีตังค์ค่ะ
ไม่มีตังค์เหรอคะ แล้วหนูมีอะไรบ้างคะ
แม่คุณแม่ค่ะ ให้ไม่คุ้มเลย
โอ้ย
ความพร้อมก็เตรียมพร้อม
กินแล้วไม่จ่ายตังค์ดูสิเนี่ย
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ ดูชุดกัน มันก็จะเป็น สายรุ้งเอาไหม
มาเดินดูเอี้ยมเถอะ เธอจะเอาเอี้ยมใช่เหรอ
อยากเอานี้
ยูดูสีด้วย สีไม่เข้ากับยู สีนี้ขาวหน่อย ถ้านี้เธอ เธอใส่นี่ไม่ <laughs> ไม่ได้ลูก ไหนเต้นให้มาดู โน่โน่ไม่ได้ เก็บ นี่แบบนี้น่ารัก อันนี้พอได้ อ่า ใส่กับเสื้อครอปแบบนี้ เออ ได้
โอ้โหได้กี่ชุดแล้วเนี่ย เดินเคาน์เตอร์แล้ว
ได้นะ
อืม ไหนดูสิ อ๋อ สวยอ่ะ <laughs> พอดีเลย <laughs> เออ อ่ะ เอาเข้าไปลูก อ่ะ เอา อ่ะ เออ อ่ะ